โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีครับ ก็ โอเค เหมือนเขาจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยว เรารอเขาก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมา live stream กันนะคะ ในเกมนี้ชื่อว่า Roblox นะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ The Killer นั่นแหละ มีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนนะคะในเซิร์ฟนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ พามาดูหน่อย ผมได้ดาบนี้เพราะว่ามันมีกล่องของขวัญทองนะคะ มาปรากฏนะคะ แล้วก็ผมทำ quest นี้เสร็จแล้วผมไม่รู้มันกรีดยังไงนะคะ แต่ก็เอาไปเถอะ ไปดูก่อน ใช่ผมมีอันนี้ฮะ แล้วก็ผมเก็บกล่องของขวัญมาได้กับเวลอีก 24 นะเพราะว่าผมเล่น มาชั่วขนาดนี้อุ้ย อันนี้เขาบอกว่าต้องเก็บให้ครบทุกอันนะคะถึงจะได้บ้านหลังนี้ อุ้ยโอเคเลยทุกคนบ้านหลังนี้สวยนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจจะต้องย้ายมันอยู่โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ากันมากันด้วยนะคะ สวัสดีครับตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์การซื้อขาย เซิร์ฟเวอร์ขั้นสูงเซิร์ฟเวอร์โปรต่างๆนะคะ สวัสดีทุกคนก็ได้นะคะที่เพิ่งมาเนาะก็ วันนี้นะคะวันคริสต์มาสก็ใครเกิดวันนี้ก็ให้เกิดวันนี้นะคะ เกิดเข้ามาเลยคนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมึนหัวตาย อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องหา bag of coal เนี่ย มันคืออันไหนอะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ หมวกเรามียังหมวกเรามีแล้ว ตาเหรอ เออผมจำได้ มันจะมีล็อกอยู่อะ อยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกการบำบัดน้ำเอออันนั้นแหละล็อกผมจะเห็นล็อกอยู่ เอออาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ bag of cloth ถ่าน แต่มันบอกว่าหิน ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะ แต่มันต้องการถ่าน ก็รอ เดี๋ยวผมจะรู้นะคะว่า มันมี ใครอยู่ใกล้ผมจะดูคนนี้อยู่ใกล้คนนี้อยู่ใกล้ เออช่วยช่วยช่วยเร็วเร็วเร็ว นั่นไงเรียบร้อยโดนโดน โดนเปล่าโดนเปล่าไม่โดนไม่โดนโอเค โอ้โหโอ้โหฆ่ากันอย่างมันๆฆ่ากันอย่างมันๆเรียบร้อยโดน โอเคกลับมากันหน่อยนะฮะ ตัวนี้ขาย10,000 กว่าบาทแพง ตัวนี้999อัญมณี 5,000ก็ซื้อได้ละ5,000โอเค เนี่ย เลยก็5,000ซื้อได้ นี่เขามีราคาให้เราดูอยู่ อันนี้คือดาบที่ผมได้มานะคะ อันนี้ผมสุ่มเอาให้ดาบนี้ เข้าถึงเลเวล15เข้าถึงเลเวล30โอเค อีก50วิเดี๋ยวประตูจะเปิดแล้วนะฮะ ประตูทางออกนั่นแหละ ถามว่าวันนี้ไลฟ์ stream ไหมไลฟ์ครับไลฟ์ครับ โอเค ทุกคนตอนนี้มันไล่ผู้หญิงคนนั้นรัวๆเลยยับยับ โอเค อีกไม่กี่วิประตูจะเปิดแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนคุกกี้อะฮะคือให้อะคุกกี้น้องใน quest อุ้ยเวลเท่าไหร่ เวล81 AFK VIP ด้วย การค้าได้ไหม การค้าไม่ได้ AFK อยู่ โอเค เฮ้ยจะเปิดอีก10วิไปดูเร็ว ต้องไปนั่งดูอ่ะทุกคนไปนั่งดูได้นะมานั่งดูได้ โอเค โดนหนึ่ง ประตูทางออกเปิดแล้ว นี่นะฮะ คือผมชอบแบบนี้เวลาประตูทางออกคือ นี่ทุกคนก็ยังทำปกติ ยังไงเหลือกี่คน โอเค ออกกันหมด จบ เฮ้ยมีเสียงด้วยอ่ะทุกคน เขาถึงเวล30น่าจะไอ้นี่มั้งน่าจะเป็นเวลทองแล้วแหละ น่าจะใช่นะน่าจะเป็นเวลทองแล้ว ผมจะลองเทกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คนไหนก็ได้โอ๊ย ผมเทกับนี่เหรอ จะลองให้ดาบเขาดู มันรับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มันให้ดาบอะไรผมไม่รู้ คือผมต้องรีบเทรดฮะโอ้โห <laughs> ว้ายไม่ได้ดาบ โอเค ผมต้องเอา เกียร์ ไม่มีแมปที่ผมต้องการ โอเค แบบนี้ โอเค ถ้าเราได้อยู่ เป็น เดี๋ยวดูก่อนกองผมไม่มีโอเค ป้าป้าโรนี่พิซซ่าเรียโอเค ดูซิตาแรกผมจะได้เป็นหรือว่าคนอื่นจะได้เป็น โอเคคนอื่น ผมเกือบเป็นผมแล้วเนี่ยดูดิผมอยู่ข้างล่างเขาเลยอะ โอ้ โอเคอุ้ยของดีผมเจอแล้วอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆ แถวๆไหนเนี่ย อุ้ยตรงนี้เลย คือฆาตกรจะเกิดแถวๆนู้นนะคะ ไม่ค่อยมาเกิดแถวๆนี้เลยแต่ถ้ามาเกิดตรงนี้คือพวกเราตายกันแน่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องแอบ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามันเกิดตรงนี้คือผมต้องรีบแอบเพราะว่า เห็นมันไม่ได้เกิดตรงนี้มันไปเกิดตรงนู่น เพราะฉะนั้นผมเข้าไปทางนู้นฮะ ฆาตกรจะเกิดแถวๆนู้นฮะ ไม่ชอบเกิดแถวๆนี้ เพราะผมเหลือกล่องของขวัญอะ อีก3อันอะอุ้ย เอ้ยอีก3กล่องเลยอีก3กล่องเรียกเป็นกล่อง ไม่ <laughs> ใช่เรียกเป็นอันนะเรียกเป็นกล่อง เฮ้ย ปลาทองขายได้โห40 บาทลบไปเลยอันนึง เผื่อจะเจอของดี คุกกี้ยาวมันนะคะ เพราะว่าคุกกี้ผมเก็บครบแล้วเมื่อกี้เห็นปะโอ้มัน11อันเลย อย่าไปโซนนู้นฮะ ถ้ามันอยู่โซนนู้นเรามาโซนนี้คือเราต้องหลีกเลี่ยงฆาตกรหน่อย เราต้องหลีกเลี่ยงฆาตกรนะฮะแต่ฆาตกรข้อเสียมันก็มีนะคือมันคลานช้ามากแต่ว่ามันเดินเร็วคลานช้าแต่เดินเร็วนี่แหละข้อเสียของมัน คือตอนนี้ผมอยากไปโซนนู้นมากเลยอะ แต่ฆาตกรมันไล่ว่ามันไล่ มาโซนนี้ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถไปได้ โอ้ยซวยแล้วไงแล้วผมจะไปโซนนั้นยังไงเพราะว่าโซนนั้นมันมีถ่านด้วยไง มาเร็วมาเร็วไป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  เดี๋ยวผมต้องไป โอ้ยหนอเอ้ยลากมามาลากมามา โอเคตอนนี้มันมาโซนนี้แล้วมันมาโซนนี้ กลับไปโซนแรกกลับไปโซนแรกเออโซนนี้โซนนี้ผมจำได้ว่ามันน่าจะมีถ่านอยู่ เพราะผมขาดเหลืออย่างสุดท้ายแล้วไง โอ้ยเดี๋ยวผมเอาถ่านก่อน อยู่ในนี้อยู่ในนี้ โอเคผมเริ่มจะ อยู่ในนี้นี่ไง เอออันนี้แหละโค้ดเออ โอเคมันอยู่ใน map map ปาป้าพิซซ่าเรีย โอเคผมเจอแล้วอย่างสุดท้าย ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู quest ก่อน โอเคใช่ฮะอันนี้แหละโค้ดเอ้ยโห เดินมามั่วๆเอาก็เจอเนาะของดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาของดีไปชั่วขณะแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้มีของดีไหมไม่มีไม่มีไม่มี มีของดีอะไรทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ run away เลย run away เราต้อง run away ผมว่าเราต้อง run away อะ โอเคผมว่าผมจะขึ้นท่อช่องแอร์ให้มันไปโผล่ มันอยู่ตรงนู้น ผมมาช่องแอร์แล้วกัน ของดีมีแค่นี้ฮะ ต้องมาช่องแอร์ ผมแล้วมาโผล่ในตรงนี้แล้ว บ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้อง โอเคเขาช่วย ผมดูก่อน คือมันมาโซนนี้ ไปโซนนู้นแหละ ยังไงของมันเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคมันอยู่โซนนู้น run เลย run เลยครับทุกคนเราต้อง run ถ้าอันนี้ชื่อว่า Roblox Server the Killer นะคะก็ไปเล่นได้เนาะ เพื่อนไทยเหลือชีวิตเดียว ตัวนี้มีคนเข้าไหม ตัวนี้ไม่มีคนเข้าแต่ก็ คือก็กลัวอยู่แหละว่าเดี๋ยวฆาตกรโอ้ยผมมา pick up เลยคุกกี้ผมต้องการทาน เอาทานอยู่ข้างในไหนข้างในนี้ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจู่ๆเดินมาก็เจอของดีแบบงงๆ ผมต้องการ Lamb of Crow เฮ้ยผมว่ามันมาโซนนี้ผมว่ามันมาโซนนี้ ผมว่าเลยว่ามันต้องมาโซนนี้ โอ้โหโดนเรียบร้อย นั่นไงเรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนโดนเอ้ยผมไม่โดนผมไม่โดน วิ่ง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 เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง ขายได้เลยราคา20 บาทสีม่วงด้วย เราต้องวิ่งไปโซนนู้นแล้วนะคะเพราะว่าโซนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้เหลือ3 คน วิ่งเข้า ไม่นะเหลืออีก10 วิ โหแล้วเวลาดูเวลามันนับช้ามาก มาโซนนี้ไหมมันไม่มา โอ้มันมา ไป ไม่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 ผมต้องไปตรงนู้น โอ้ผมต้องไปทางนู้น โอ้ผมต้องไปทางนู้น โอ้ยมันหนีกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะผมไม่โอ้โหผมโดน โอ้ยมันติดอ่ะทุกคน แล้วฆาตกรมันดักได้ไง โอ้ยอดได้เลย โอ้ย เมื่อกี้ใครบอกนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเมื่อกี้ใคร เป็นไม่ใช่พวกนี้แน่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครเป็นเมื่อกี้ใครเป็น ผมจะด่ามัน มันเป็นแล้วมันออกเกมเหรอ มันอยู่ในเกม ป่าครับผมก็จะโดนเขา โอ้ยช่างมัน เอาล่ะป้าป้าพิซซ่าเลียนะคะเพราะว่าผมเจอแล้ว เราต้องเอาอันนั้นแล้ว นี่ไงคนเนี้ย ผมไม่มี แอบซื้อ ที่ต้องมาโหวต มาดิ เดี๋ยวไม่ให้ด้วยนะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้มันแบบทำอะไรของผมเนี่ย ได้ ถ้าผมเป็นนะผมจะฆ่าแต่เจ้าเนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอก เออ คือไม่ต้องไปไหนหรอกไอ้เนี่ยตายตายเลยตาย อยากให้ตายก็ตาย ทีนี้ผมก็ดีใจแล้วตาย โอเคทุกคนเสร็จแล้วตอนนี้โหวตกันแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า ทำไมเวลาไม่ขึ้นอ่ะทุกคน มันเป็นบั๊กอันหนึ่งนะคือโหวตเสร็จปุ๊บเวลาไม่ขึ้น ผมว่าผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึง อันนี้จะขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะอาจจะขัดจังหวะนิดนึง เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็โอเค ไม่รู้วันนี้จะได้ไลฟ์สดเปล่านะ ผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วทุกคน โอเคยังอยู่กันล็อบบี้ยังอยู่กันที่ล็อบบี้ ผมต้องเอาป้าป้าพิซซ่าเรีย โอ้โห Space Lab หรอ วัด บัก ตึบโอ้ผมไม่ได้เป็นอีกแล้ว โอเคเราเจอของดีแล้วอยู่แถวตู้ตรงนู้นโอเค ไปมันพาผมมาเลยเปล่า โอเคโอเคผมว่าเราต้องหาทางขึ้น มันจะมีทางขึ้นอยู่อันนี้มัน ชั้นสองนี่เฮ้ยแล้วผม จะลงโอ้นี่ไงปลาทอง ของดีของดีอะไรของดี ฆาตกรอยู่ที่นี่โอเค เสียงเพลงบั๊กเลยนะ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ วิ่งก่อนวิ่งก่อนเราต้องวิ่งนะคะเราต้องหลีกจากฆาตกรให้ได้ ไป ไปอย่า โอ้โหโดนคู่โดนคู่ ไปแล้วไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว มุดมุดมุด นี่แหละการจะ ล่อไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็โดนค่ะว้า อย่ามาพี่ขอร้อง โอ้ยโดนหนีบ โดนจนได้เอาอีกแล้ว คาหนีเลยนี่ ว้ายสม <laughs> โดนคาหนี เราต้องไปหาทางออกเราต้องอ้อมไกลด้วยนะ ผมเข้าไปละ มีคนมาเปล่า เฮ้ยมีคนมา ขอบคุณมากขอบคุณมาก เฮ้ยผมว่าเราต้องโอ้โห แล้ววิ่งผ่านหน้าไปด้วยไม่คิวด้วย ผมเก็บของได้ชิ้นหนึ่งแล้ว คือปลาทอง สวยแล้วมันต้องไปลงทางนู้น นี่ผมมาซ่อนหลังตู้ เราซ่อนหลังตู้ซ่อนหลังตู้ซ่อนหลังตู้ได้ทุกคนเราซ่อนหลังตู้ได้ ขาได้ ไม่ได้หรือเราซ่อน ผมว่าผมต้องไปอ่ะ รอให้ฆาตกรมาโดนตรงนี้ มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โดนตรงนั้น ผมว่าเราต้องหาทางลงอะ ทางนี้ลงได้ปะ ทางนี้ลงไม่ได้ทุกคน สวยแล้วโอ้ยนี่ไงลงนี้ลงได้โอ้ ลัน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 เลยลันผมลันผมลันผมลันโอ้ย หัวอีกแล้วอะทุกคน โอ้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะยังผมขออนุญาตแป๊บนึงผมอาจจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอะ คือผมต้องหาเซิร์ฟที่มันโหวตป้าพิซซ่า ว่ามันอันนั้นอะมันมีหลักครับ แล้วมันวิ่งตามผมทำไมผมขอถามแป๊บนึงดิ แล้วมันติดตู้ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อนเซิร์ฟนี้มัน เขาเล่นกันยังโอเคเขายังไม่ได้เล่น มาเดี๋ยวดูก่อนเขายังไม่ได้เล่นนะคะเซิร์ฟนี้ เปลี่ยนตัวได้ปิดประตูบ้าน10กว่าวิ8กว่าวิโห เวล77กับเวล67ต่างกันแค่10เวลเองทุกคนดูดิ เอาไม่ต้องสนเลยแต่เราได้ก็ได้ มันมีป้าพิซซ่าเลยอ่ะทุกคนเอาจริง เวล24เนี่ย The Match ผมเวลสูงๆอยู่กันตรงนี้ เวลต่ำๆก็อยู่ไกลๆกัน เฮ้ยผม มีตังค์อยู่ 4,010 บาทกับ27อริยะนะฮะ โอเคเข้าไปกันละ เฮ้ยมีคนซื้อโอกาสคูณ3ผมรู้อันเนี้ย โอ้คนนี้ซื้อโอกาสคูณ3แต่ก็ยังไม่ได้ ใครเป็นใครเป็น โอ้โห เวลเยอะซะด้วยที่ผมเห็นน่ะ มาทุกคน เตรียมตัวกันให้พร้อม ผมว่าผมจะต้องแบบ ไอ้นี่อ่ะเฮ้ยเกิดมาเจอกล่องไฟ โอเค เหมือนเขาอยากจะให้ฆาตกรหลับตาก่อนอ่ะ โอ้รวบของไปชิ้นหนึ่งดีกว่าไม่ค่อยชอบเลย แต่มันเกิดเอฟนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเกิดตายกล่องขวัญเข้ามาดิเฮ้ย ไปไหนมันไปไหนไปนู่นมันไป ว่าแล้ว เราห้ามออก เราห้ามออกนะเงียบๆ อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากโอ้ ว่าอยู่แบบในต้นไม้ ไว้ต้นไม้ไม่เห็น มันก็ทางเดียวกันนี่แล้วผมไม่เห็นหรอมันชอบ ตรงนี้ของอาจจะเยอะหน่อย มันเลยมีโอกาสสูงที่จะเจอของได้ของดีของ เย้ อย่าพูดแบบนั้นสิ7 บาทผมมีเยอะมาก 7 บาท 7 บาท 7 บาทอีกกันอีกทุกคน เฮ้ยเอาจริง ว้าของดีเวอร์มาก เก็บของดี จี้ลอยน้ำผมอ่านไม่เป็นอ่ะจี้ลอยน้ำอะไรสักอย่าง40 บาทนะคะเหมือนบราทองแล้วแหละ40ผมลบยางนี่ออกไปไม่ได้ ขบวนของแย่โอเคขบวนบ้านอันนี้มีแค่ของดี ผมเคยเปิดแล้วเจอกล่องนั้นนะโคตรโชคดีเลย นี่เอ้า เขาเจออ๋อเพื่อเจอแฮท โอเคคิดว่า luck of code ตอนนี้นะคะผมเก็บของมาได้แบบ6 ชิ้นแต่ว่ามันเต็มได้8 ชิ้น <laughs> ไม่พูดก็ได้ ผมพูดเสียงตายอยู่ได้แหละ <coughs> ผ่านมา18 กว่านาทีแล้ว <coughs> เสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึง แล้วก็ขอโทษด้วยนะฮะ หลังบ้านมีของดีไหม มีของดีบ้างนู้นน่ะ เราต้องเช็คว่าแล้วว่ามันต้องมีของดีเก็บอันนี้แล้วไหมล่ะ เก็บเลยแล็ปท็อป ที่เหลือก็ดูของดีเต็มตัวเลย ของดีเพียบเลยอะทุกคน <coughs> ว่าแล้วว่าถุงยืนต้องเต็ม ซ่อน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 ต่อไปซ่อน เอา นี่ถ้าซ่อนอยู่ในต้นไม้นะคะมันจะเนียนที่ผมชอบแบบเนี้ย แว่นตาเชื่อม7 บาทยาง5 บาท สมาร์ทโฟน7 บาทแว่นตาเชื่อม7 บาทด้วยรางวัล7 บาท ที่ลอยน้ำ40 บาท บล็อกบูบล็อกที่หน้าออก5 บาทแล็ปท็อปอีก7 บาทโอ้นี่ตังค์โคตรเยอะ ปลดล็อกได้ VIP ยังไงอ่ะผมยังไม่รู้เลย Santa Bag of Coat เก็บกล่องของขวัญให้ได้10 อันตอนนี้ผมเก็บมาทั้งหมด8 อันแล้ว โอเคมา ตรงนี้ก็มีสมาร์ทโฟนนี่ก็ไม่เห็นเนาะ ไม่ผมก็ตาถั่วตาถั่ว มีคนอยู่นี่แหละไม่เห็นแหละ ดิงดองดิงดิง โอ้โห ฆาตกรเห็นตายเลยแบบเนี้ย ซ่อนให้มันเนียนๆอย่าซ่อนแบบ เอ้ยมามามาฆาตกรมาทุกคนฆาตกรมา <coughs> ดีนะไม่เห็น โอ้ตายหมดตรงนี้ตายหมดยังรอดกันอยู่ยังรอดกันอยู่ ยังรอดอยู่ทุกคนยังไม่ตายกัน <coughs> โอเคผมว่ามันเฮ้ยมันไม่เห็นจริงดิ <coughs> มันไม่น่าเห็น <coughs> เขามาแอบกันยังไงไม่เห็นเนี่ย โอ้โห วันนี้สั่ง <coughs> ตอนนี้ฆาตกรจะมา เฮ้ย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  จะเปิดได้อีก10 วิ มันมาเฝ้าแน่เลยอ่ะทุกคน ผมว่าผมต้องรีบไปผมว่าผมต้องรีบไป โอ้ย โห ผมว่าแล้วว่าผมต้องรีบอ่ะ อุ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมันมาถึงตัวผมแล้วทุกคนโอเคเราไปวางนี่มันได้ EXP เท่าไหร่ ผมมันได้200โอเคตอนนี้ผมได้มา 8,000 แล้ว โอเคที่เหลือก็ต้องรอสินะรอแมปป้าป้าพิซซ่าเรียมา มันไม่ได้อยู่ในสิ่งอำนวยความสะดวกการบำบัดน้ำโอ้เขาเทกันนะคะเวล10กับเวล16ต่างกันแค่6เวลเอง ผมเวล24ผมเวล97 98 99อีก3เวลอ่ะจะ เวล100อ่ะเวลตัน เมื่อไหร่ผมจะเวลตันเหมือนเขาสักบ้าง เออไม่มีแบบป้าป้าพิซซ่าเรีย เอาแมปนี้2 ต่อ 2เอาวันไหนเอาวันนี้ ว้ายทำไมแบบนั้นบทเยอะอ่ะ <coughs> แบบเดนแมนพอยก็เดนแมน โอ้ยทุกคนมันป่าปืนลั่น ปืนลั่น โหลดเสร็จยัง กับ อะตุโอเคผมไม่ได้เบียดอีกแล้ว ยิง คนเดิม คนเดิม อาจจะแบบ ฆ่าทุกคนเลยเพราะว่าแบบคนมันอดฆ่าทุกคนไงมันเลยอาจจะ กลับมาลองเขนแต่มันไม่ได้ซื้อคูณ3นี่ทำไมมันเป็นได้อะ ผมก็งงอยู่นะ เมื่อไหร่ โอ้โหของดีเดี๋ยวของดีมีแต่2 บาท เมื่อกี้ผมน่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง5 บาท ขอบคุณสำหรับเครื่องยนต์5 บาท4 EXP อ้าว <coughs> เดี๋ยวค่าที่เราตายเลย What the hell เฮ้ยของดี อ๋อติดอะไรเนี่ยมันติดตรงนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ ถ้า ตอนนี้ผมว่าคือตอนนี้แบบ ฆาตกรมันหยุดล่าแล้วแหละ มั้งผมไม่รู้อะ โอ้ โอ้ โอ้ผมเห็นแล้วมันอยู่ไหน อยู่ข้างบนหลังคามุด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 เยี่ยม ผมว่าผมต้อง run run เออผม run run คนเล็กแล้ว โอ้โห โอ้โห วนกันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนหรอก นี่แหละ นี่แหละสายจุ๊บ ฟันไม่โดนนะ เฮ้ยมันเอาจริงๆแล้วมันฟันไม่โดนจริง ดูดิ เออเรียบร้อยแล้ว เออขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวก็ดูมันต้องมาตามล่าครับผม โอเคผมว่าเวล42มันน่าจะแฮกแหละ นี่2 บาท แย่เก็บก็ได้ นี่นี่จุดซ่อนที่เนียนจุดซ่อนที่เนียน อุ๊บอุ๊บจุดซ่อนที่เนียนตรงนี้ไง สุบสี อุ๊บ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  เหมือนเดิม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 เอาอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะแหบเลย มันแฮกก็เนี่ย ผมว่าผมต้องรีบ run เฮ้ย smart torch ของอะไม่ต้องเก็บแล้ว ไม่เป็นไรผมตายไม่เป็นไรหรอก นี่อย่าว้าว้าผมขึ้นมาพอดีด้วยอ่ะ โอเคมันน่าจะ โอเคผมว่าตอนนี้มันน่าจะแบบ คือมันเป็นงงเส้นทางไปหมดแล้วโอ้เรียบร้อยโดนอุ้ยแล้วกระเด็นมาด้วยนะ <coughs> ผมว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะ น่าจะดี โอเควันนี้นะคะ เราไม่ได้มาไลฟ์สดเนาะก็เอาเถอะ เอ้ยโดนแน่ ไม่โดนแน่โอ้เรียบร้อย โอเคฮะผมว่าวันนี้เราต้องจากไปเพียงคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เราจบกันมามากแล้วนะคะ ขอไว้เพียงคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ